สวัสดีนะครับผม อยู่กับเสียสันนะครับ
นั่นสองช่องทำสองช่อง
ฮะเดี๋ยวก่อน อยู่กับเสียสันคนโคกรถไถทองคำ วี สอง นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ พามาชิปเป้าอ่า ที่ร้าน ช่างอัดนะครับ สะอาดเจริญยนต์นี่นะครับผมก็ใครที่ยังไม่ได้ดูในคลิปของ อ่าช่องคนโคกนะครับก็เข้ามาดูนี่เพราะว่าคนติดตามบางทีก็อาจจะเป็นคนละส่วนกันนะครับ คลิปนี้อาจจะไม่ได้ฟังเสียงนะครับ เพราะว่าเสียงได้ฟังไปแล้วเนาะในในนั้นนะครับแต่ว่าเดี๋ยวจะมาบอกราคาคร่าวๆนะครับ แล้วก็ ที่อยู่นะครับที่อยู่ก็อยู่แถวๆปวกสูงนะครับอำเภอวชิระบารมีครับจังหวัดกำแพงเพชร ก็ถึงสี่แยกปวกสูงก็หันมุ่งหน้าไปทางกำแพงเพชรนะครับร้านจะอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับผมประมาณสองกิโลเมตรเลยสี่แยกมาเนาะ เนี่ยแต่อย่างตัวนี้ก็ หมื่นแปดนะครับตัวนี้ แต่ว่านิ่มนะผมผมรับประกันให้นะเพราะว่า อ่าบิวให้ใหม่แล้วนะครับข้างในนะครับเสียงลูกปงลูกปืนปั๊มอะไรก็ปกตินะครับลูกปืนไม่มีดังนะครับ ถ้าอย่างถ้าอย่างโครงเนี่ยถ้าอย่างตัวนี้ก็สองหมื่นหกนะครับ เครื่องโครงนะสองหมื่นหก เครื่องอย่างเดียวหมื่นแปดก็ลอง อันนี้ดูนะครับลองหักลบกันดู นี่อย่างนี้เจ้าโลก เจ้าโลกแท้นะครับตัวนี้ ตัวนี้ก็สองหมื่นสองนะครับ โครงที่ทำแล้วก็น่าจะประมาณสัก ประมาณแปดเก้าพันนะครับถ้าอย่างเก็บสีแล้วนะถ้าอย่างตามตามสภาพอยู่ข้างนอกก็เจ็ดพันนะครับเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดู แต่อย่างอันนี้เป็นโครงสยามก็ร้อย เอ้ยโครงสยาม เอ็น ซี หนึ่งสามหนึ่งถ้าสภาพนี้ก็หมื่นห้านะครับ คือว่าเก็บมา เก็บรายละเอียดมาให้หมดแล้วนะครับ รับประกันนะครับรับประกันหนึ่งเดือนด้วยนะ สำหรับท่านใดเอาไปใช้แล้วเอ่อเกียร์หลุดหรือว่าอะไรเนี่ยก็ มีบริการเคลมนะครับอืมหรือว่าเปลี่ยนตัวใหม่ก็ได้หรือก็ต้องคุยกับ ทางทางเจ้าของร้านนะครับเพราะว่าพี่สันในนี่ก็ มาแนะนำให้ดูเนาะเผื่อคนตามหานะครับ ล้อยางก็มีนะครับล้อยางเป็น เป็นปืนใหญ่คู่แต่ว่าเป็นยางลบตานะครับ แต่ว่าอันนี้เขาไม่ได้ลบนะครับ ก็ถ้าอย่างอันนี้ก็ อ่าสี่พันห้า ถ้าอย่างจะเอากระทะอย่างเดียวก็ คู่ละพันแปดนะครับ เราต้องถามกระทะแล้วแล้วถ้าอย่างกระทะมีมีบริการส่งไหมเนี่ย
มีจะส่งเก็บปลายทางครับ
อ๋อมีบริการส่งเก็บเงินปลายทางด้วย
อ่า ปลายทางครับ
สมมติสมมติเครื่องแหละเขาถ้าเกิดว่าเขาให้ส่งปลายทางเงี้ย
อ่า
มีเครื่องปลายทางถ้าเราแวกใกล้ๆอ่ะคือเอาไปส่งได้พี่เก็บปลายทางได้เลย
เครื่องไหม
อ๋อ
แต่แต่สมมติว่า
แต่ถ้าไกลมากก็คือ
ทางไปโซนทางทางอื่นเงี้ยข้ามจังหวัดอะไรเงี้ย
ทางอื่นข้ามจังหวัดยังไม่ได้ทำพี่ยังไม่ได้ทำ
ต้องโอนก่อน
ต้องโอนก่อน
อ่าครับ
ลืมเลยลืมลืม
ครับแต่ได้ของชัวร์แน่นอน
ก็ อ่าได้ของชัวร์ถ้าเกิดว่าพี่สันพาไปช่องไหนก็ไม่ต้องห่วงนะครับ
ครับ
<laughs> ถ้าเกิดว่าไม่ได้ของเดี๋ยวพี่สันพามาที่ร้านเลยอันนี้อันนี้ตามที่ผมไปดูที่ร้านนะครับ ก็ถือว่ารับประกันได้นะครับถือว่า ชัวร์ๆนะครับ นี่นะครับ กระทิงเหล็กก็มี นี่ครับ อันนี้ร้อยยี่นะครับร้อยยี่ระบบธรรมดาก็เครื่องก็สองหมื่นห้านะครับผมแต่ว่านิ่มนะ เนี่ยมีสองตัวนะครับ นิ่มๆนะครับ โครงก็หมื่นห้านะครับราคาเดียวกันหมดนะครับสำหรับอ่าสยาม สยาม เอ็น ซี หนึ่งสามหนึ่งนะครับ นี่ แต่อย่างสภาพนี้ก็เจ็ดพันกว่าบาทนะครับ หกพันอืมหกพันเจ็ดพันเจ็ดพันห้า ก็จักรเพชร บิ๊กจิ๋วบิ๊กจิ๋วตัวนี้เจ็ดพันห้านะครับนี่ตัวนี้สวยนะครับหางไม่มีผุนะครับ เกียร์ดีมากตัวนี้ เอาไปทำสองลูกเตะโอ้ยังวิ่งนะบิ๊กจิ๋วนะครับ ช้างเหล็กก็มีนะครับสี่พันห้า ช้างเหล็กสี่พันห้านะครับ แล้วก็สภาพพวกนี้ก็ อ่าสี่พันประมาณนะประมาณสี่พันบาทนะครับ ถือว่าเดินได้นะครับเข้าเกียร์เดินได้ มีเกียร์ปกติแต่ว่าใช้งานหนักๆนี่อาจจะ ไม่ค่อย work นะครับแต่ว่าเดินไปติดน้ำเดินได้ปกตินะครับนี่ ล้อเหล็กคู่ห้าร้อยนะครับถูกมาก ถือว่าถูกเลยแหละเพราะว่า ท่านใดที่ว่าจะเอาไปเลาะใบออก เนี่ยแล้วก็เอาไปปั๊มปั๊มใบใหม่เนาะตั้งเป็นใบหกนะครับ เนี่ยดูจากหน้าแปลนเนี่ย คู่ละห้าร้อยนะครับ คุ้มสุดๆ ห้าร้อยเนี่ยคือว่าเป็นเป็นราคาเศษเหล็กเลยนะครับ เพราะว่าไปซื้อที่ที่ร้านเศษเหล็กก็น่าจะประมาณนี้แหละ ประมาณห้าหกร้อยนะครับ โอเคเนาะท่านใดสนใจก็ลองเข้ามาดูนะครับ อันนี้พี่เอทำอะไรนะ ทำอะไรพี่เอ
อธิบายให้เขาฟัง
ว่า
ทำยังไงให้พัง ไอ้แต่งแรงแต่งแรง
<laughs> โอ้คุยเรื่องรถแรงอือหือ
อืมอืมเดี๋ยวแนะนำให้ช่างเขาปั้นไว้ที่อู่ตัวนึง
อ๋อ
แนะนำให้เขาเสียอีกอะ เจอเจอพี่ไอ้ทีไร
<laughs> เขาอยู่ของเขาดีๆอยู่แล้วอ่ะ
เจอพี่ไอ้ทีไรอายุอีก
จะมายุให้ทำแรงอยู่แล้วพี่เอเนี่ย นี่นะครับบิวมาใหม่แล้วตัวนี้
ไม่เราไว้โชว์ไง
ตัวนี้ฟังเสียงยังวะพี่เอ
ยังเลยครับ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวขอขอฟังเสียงสักตัวหน่อยตัวนี้ ตัวนี้ถ้าเครื่องอย่างเดียวก็เท่าไหร่ในหมื่นห้าปะ
หมื่นห้าครับผมครับ หมื่นห้า
ลุงเพชร
หมื่นห้าโครงลุงเพชรด้วยนะครับ แม่ปั๊มเตะดีนะครับ นี่นะ ถ้าเครื่องที่ว่าทำแล้วก็จะประมาณนี้นะครับเสียง เสียงเงียบมาก ถ่วงอะไรไม่มีดังสักนิดนะครับ แรงดัน
ช่างเคยเจอพวกอ่างแดงมั้ง
ได้ราคาได้
แล้วเราขายยังไง
ปกติขายละ
เลอ
โอเคครับผม
โอ้โหสั่งบอกบอกผมได้นะ
ถ้าเป็น แต่ตัวอ่างแดงมันจะมีเดือยอยู่ จะมีเดือยเกย
อ๋อหางแดง
อย่างเพราะว่าผมก็ไม่ค่อยได้ขึ้นไปอีสานเท่าไหร่พี่
หายาก
อืม บางอย่าง
ผมจะไปปั้นร้อย
ลุงเพชรนะ
โอ้ยได้เดี๋ยวผมดูให้กันนะพี่ได้
ถ้าถ้าถ้าอย่างโครงนี่
ร้อยสิบ หรือเก้าห้าก็ได้หมด
เพราะอ่างแดงมันเหนียว
อ่า
ถ้าอย่างโครง
เวลารูดแตกมันกระทุ้งหลังไม่แตก
โครงเท่าไหร่นะพี่เนี่ย
เก้าพันบาท
เก้าพันบาท อ๋อคือว่าทำทำสี
อ่าสามสี่
เนี่ยอย่างอันนี้เก้าพันนะ
อ่าเก้าพัน
อ่าเนี่ยเก้าพันหมดนะครับ
สมมติถ้าจะซื้อไปแบบย่ำเชือกย่ำของเงี้ยนะได้ได้
นี่นะ เก้าพันหมดนะครับสยามแท็กเตอร์ อืม ทวีคูณนะครับ อ่ะโอเคเนาะ ท่านใดสนใจก็ลองเข้ามาดูได้ครับติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ตามนี้นะครับ ศูนย์หกหนึ่งห้าเจ็ดห้าห้าสองห้าหกนะครับ
พยายามย้ำบ่อยๆเรื่องเบอร์โทร โอ้โห
แล้วก็เฟซบุ๊ก
เสียง
ก็
เราลงในเพจกัน
ช่างอัดพิจิตรนะครับ
หกแสนหรือเจ็ดแสน
ตามนั้นนะครับ
ผมก็กลับเบอร์โทรง่าย ไม่ไม่ดู
นี่เนาะ นี่ติดถนนใหญ่นะครับ เดี๋ยวบอกพิกัดก่อน สี่แยกปวกสูง สี่แยกปวกสูงจะอยู่ฝั่งนู้นนะครับมุ่งหน้าไปพิจิตรแล้วก็ทางนี้ก็จะไปกำแพงเพชรนะครับ มุ่งหน้าไปกำแพงเพชรก็จะอยู่ฝั่งซ้ายมือเนี่ยก็เจอเลย นี่นะครับ อ่ะโอเคเนาะ เดี๋ยวสำหรับวิดีโอชุดนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณนะครับทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับสวัสดีครับ